โจแฮป Apple Watch Series 3 ไปต่อหรือพอแค่นี้กับ 4 ปีกว่าๆหรือจะ 5 ปีแล้วนะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็มาถึงปีนี้ปลายปี 2021 นะครับ ก็ Apple Watch Series 3 ยังอยู่ในมือของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันปุ๊บติดหรือเปล่าเนี่ยโลโก้ Apple ขึ้นป่ะ แต่ถ้าไม่ขึ้นปุ๊บ เราหยิบ ตัว Magnetic Charging ของ Apple Watch ตัวนี้ก็ยังเป็นสาย แบบแท่นแม่เหล็กเนาะแปะปุ๊บ ก็จะกระตุ้นให้ Apple Watch ตื่น เรามาเช็คกันว่า Voice Over จะทำงานร่วมกับ WatchOS เวอร์ชัน8.1 เนี่ย มันยังไหวไหมไปต่อหรือพอแค่นี้ที่เราคุยกันมาเนี่ย ตอนนี้เครื่องน่าจะบูตขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เครื่องถึงจะติดนะครับผม ก็ต้องบอกว่า Apple Watch เนี่ยครับผม ผมได้สัมผัสมาตั้งแต่ตอนซีรีส์ 3 4 5 6 และปัจจุบันเป็น Apple Watch Series 7 นะครับ ไม่ใช่ BMW แต่เป็น Series 7 นะครับผม และ WatchOS ณ ปัจจุบันวันนี้ 11 เดือน 11 นะครับผม ก็เป็น WatchOS เวอร์ชัน8.1 นะครับผมกับผมสิโชควารินันท์วันนี้นายหมอคอมลงจะมา สำรวจว่าผ่านไปแล้วหลายปีแล้วเนี่ย WatchOS 8.1 กับ Apple Watch Series 3 น่าจะประมาณ 4 ย้อนกลับไป 6 5 4 3 4 ปี 4 ปีเต็มๆแล้วกัน 4 ปีเต็มๆเนี่ย มันยังไปต่อหรือพอแค่นี้แต่เท่าที่ผมสำรวจนะ อันนี้ผมใส่เคสนะครับ อันนี้ผมใส่เคส ถ่ายตรงไม่ตรงไงต้องขออภัยด้วยนะ คือ ยังไม่แบตยังไม่บวม เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแบตบวมเนี่ยมันจะมีอาการเผยอของหน้าจอ แต่ตอนเนี้ย ผ่านมาเป็นนาทีแล้ว เปิดยังไม่ติด เปิดยังไม่ติด คือ การเปิด Apple Watch หลังจากที่ดับสนิทไปก็คือคุณ power off หรือปิดเครื่องไป เครื่องจะเปิดขึ้นช้ามากมายหนึ่งเปิดเครื่องช้าแล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อว่า เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว Voice Over ยังเรียกตามปกตินะครับ กดปุ่ม Digital Crown ตึกตึกตึก3ครั้งเรียก Voice Over ได้ กรณีซื้อเครื่องมาครั้งแรก แต่กรณีรับต่อจากเพื่อนต้องดูนะครับว่าเขาเปิดทางลัดการช่วยกันเข้าถึงเป็น Voice Over ไว้หรือเปล่า ผมใส่สาย Sport Loop อยู่ อาจจะสกปรกนิดนึงเพราะใส่มาหลายปีแล้วนะครับผม ตอนนี้ตื่นยังไม่ตื่นเลยเพื่อนๆผมเสียบชาร์จไว้หรือเปล่าเนี่ย ตื่นหรือยัง ตอนนี้เพื่อนๆกี่นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันไปว่า การปลุกให้เครื่องมันตื่นเนี่ยกี่นาทีเนี่ย โอ้ หรือตื่นแล้วแต่ voice over ยังไม่มา อันนี้เอาเป็นเวลาสดๆกันเลย เพราะว่าเมื่อกี้เรากดหรือเอาสายชาร์จวาง ให้สดๆกันไปเลยว่า ไปต่อหรือพอแค่นี้กันดีนะครับผม ในส่วนของซีรีส์3เนี่ยมัน ยาวนานกันมากๆเลยนะครับ นี่ยังไม่ติดกันเลยนะครับผม รอนานมากๆ ประมาณหลายนาทีแล้ว อ้าว ตอนนี้ พี่ที่ทำงานของผมมาแล้วครับสวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ
พี่โจผมจะมาลอง Apple Watch Series 3 ครับพี่ว่า เนี่ย ตอนนี้เรียกมันขึ้นมาแล้ว นานมากแล้วมันยังไม่ติดเลย
อืม
4 ปีมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ โอ้โห ป่านนี้มันยังไม่ติด หรือมันมีอีกกรณีหนึ่งผมอยากให้ Apple ช่วยพัฒนาได้ไหมอ่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Apple Watch พอกดแล้วตอนเปิดอ่ะ ตอนเปิดมันมีสั่นอืดขึ้นมานิดนึงได้ไหมให้เรารู้ว่าเรากดปุ่ม power เพื่อเรียกมันขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่ต้องรอให้มันขึ้นโลโก้ Apple จนเสร็จแล้ว แล้วเครื่องเข้าสู่ระบบพร้อมใช้งานอุ้ย ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ของผม ของพี่โจแน่นอนเลยใช่ไหมครับ Apple Watch ของพี่โจ แต่ของผมเนี่ยมันมาหรือยังครับ เพื่อนๆคนที่มองเห็นช่วยดูแทนผมหน่อย มันมาหรือยังเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดเอ้ามาแล้ว มาแล้วครับ น่าจะใช้เวลาไป เดี๋ยวผมเอาออกจากแท่นชาร์จนะ ผมว่ามี4 3 4 นาทีเลย หรือ5 นาที เดี๋ยวตอนนี้เสียงมันอาจจะเบานะครับเพื่อนๆ การเคลื่อนไหว นี่ครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เสียงมาแล้ว การปัดซ้าย ปัดขวา เพราะเราใช้งานร่วมกับ VoiceOver ยังทำงานได้ เนี่ยการยืน0 ชั่วโมง การออกกำลังกาย0 นาที ผมลองกดปุ่ม Digital Crown เพื่อเข้าสู่หน้ารวมแอปปุ๊บ เนี่ยน่าจะ Home นาฬิกาจับเวลา ถ้าปัดอย่างนี้พี่โจคิดว่ามันโอเคไหมพี่ ความเร็วในการปัด
ก็ยังได้อยู่นะฮะยังพอได้อยู่นะ
ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม Side button ปุ๊บ เนี่ย เข้า Dock มีหน่วงนิดนึง มีหน่วงนิดนึง แต่ยังถือว่าไปต่อได้นะครับ กดปุ่ม Digital Crown กลับมา ตอนนี้ไปต่อได้นะครับสำหรับ Apple Watch Series 3 4 ปีแล้ว ถ้าแบตของคุณยังไม่เสื่อม Voice Over ทำงานได้ปกติ ถ้าเครื่องเปิดขึ้นมาแล้ว แต่ ถ้าให้ดีอย่าปิดเครื่อง เพราะถ้าเปิดปิดเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่ ใช้เวลานานมากกว่าเครื่องจะติด แต่พอเปิดแล้ว Apple Watch Series 3 กับ WatchOS 8.1 ยังทำงานได้ดีอยู่ ใครเครื่องอืดเครื่องช้าใช้เมนูภาษาไทยช้า ให้รีเซ็ตกลายเป็นเครื่องใหม่ Apple Watch เรือนใหม่จับคู่ใหม่เลย แล้วคุณตั้งค่าใหม่ทั้งหมด เพราะว่าถ้าคุณไปดึงโปรไฟล์จากของเดิมมาจาก WatchOS 7 WatchOS 6 เครื่องจะอืดมากกับ WatchOS 8.1 วิธีการแก้คือรีเซ็ต คือ Apple Watch Series 3 Series 4 Series 5 Series 6 ใหม่นะครับผม แล้วตั้งเป็น Apple Watch เรือนใหม่ คุณก็จะทำให้ Apple Watch กลับมาทำงานเร็วแบบนี้ นี่
ไกลตอนนี้มีร้านขายเจ็ดไกลกว่าได้เปรียบซันไรส์11.11ครั้งเดียวในรอบปีลดหนักกว่าฝนตกฝนตก
โอ้โหมี 11 11 นะครับเท่ากับว่า Apple Watch Series 3 ไปต่อได้นะครับ ถ้าแบตของคุณยังไม่บวมกับ WatchOS 8.1 นะครับวันนี้มาสั้นๆ มาทดลองให้ดูว่ามันไปต่อได้จริงๆ แต่ทำใจกับการเปิดเครื่องช้าของ Apple Watch Series 3 นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมซีโชคในหมอคอมครับ สวัสดีครับ
หมอคอมรีวิว